น้ำมันเครื่องรั่วซึมมากมาย นะครับเริ่มจากข้างหน้าเลยนะเยอะมากนะปลิวไปข้างหลัง นะครับเนี่ยหยดเป็นน้ำเลย น้ำมันเครื่อง ตัวนี้ หยดเป็นน้ำ แล้วก็ปลิวมาด้านหลัง ฉ่ำเลย ด้านหลังนี่ฉ่ำมาก ส่วนซีลคอหลัง ก็ต้องเปลี่ยนนะฮะถ้ารั่วขนาดนี้ นะครับซีลคอหลังเปลี่ยนด้วยนะครับซีลซีลท้ายเครื่องตัวนี้ จะอยู่ต้องถอดไฟวิวเปลี่ยนนะครับ ส่วนข้างหน้าเนี่ยยังก็ยังไม่หายรั่วนะเพราะว่ายังไม่ได้ทำนะท่านลูกค้ายังไม่ได้แจ้งซ่อม น้ำมันเครื่องข้างหน้าอาจจะปลิวไปข้างหลังได้นะครับ ข้างหน้ารั่วเยอะมากนะครับ แต่ข้างหลังก็ ซีลข้างหลังยกเกียร์ลงแล้วก็ควรจะเปลี่ยนนะซีลท้ายเครื่องนะครับ แต่ข้างหน้าก็ยังรั่วอยู่นะถ้าถ้าลูกค้ายังไม่ได้แจ้งซ่อม นี่คือน้ำมันเครื่องในหัวหมูนะครับ นี่เกียร์กำลังผ่าอยู่ นะครับ เดี๋ยวดูโอลิงนี้
แข็ง
โอลิงแข็งตัว โอลิงลูกสูบเกียร์แข็งตัวหมดแล้วนะครับแข็งเลย ปกติยางก็จะนิ่มนี่แผ่นคลัตช์ประมาณสามสิบแผ่น
คัดหมด
อ่าไม่ต้องดูเนี่ยคลัตช์บาง คลัตช์ผ้าคลัตช์บางนะจะถึงเหล็กแล้วแล้วก็โอลิงแข็งตัวเนี่ยโอลิง ปกติโอลิงมันเป็นยางนะอันนี้แข็งตัวกรอบแล้ว กรอบขาดเห็นไหม โอลิงลูกสูบเกียร์นะอย่างนี้ทำให้ pressure แรงดันรั่วนะเพชรอ่าเห็นไหมหักดังเปาะเลยปิดพัดลม ดูโอลิงลูกสูบเกียร์นะแข็งตัวหักดังเปาะเลย อืม อืมเห็นไหม ปกติยางมันจะนิ่มนะอันนี้จะอยู่ในลูกสูบเกียร์ นะโอลิงนี้ ใส่ไปยัง
ใส่ไปแล้ว
เอานี้มาดูเอามา ในนี้ก็จะมีลูกสูบมีโอลิงนะครับเอาอันนี้ ดูอันนี้นะครับ นี่ก็มีมีแตกมีบิ่นนะ ก็มีโอกาสลามได้เหมือนกันนะถ้าไม่เปลี่ยนตัวนี้แต่ราคาก็ต้องหัก ในนี้ก็จะมีโอลิงเกียร์เห็นไหมสีดำ เนี่ยพวกโอลิงพวกนี้ลูกสูบเกียร์นะ แข็งกรอบ ชั้นนี้ก็จะมีเนี่ย สีดำนี้ก็จะเป็นโอลิงเป็นยาง แข็งกรอบเหมือนกันเนี่ยแข็งโป๊กเลยนะแข็งมาก จะเป็นลูกสูบเกียร์นะคอยผลักแผ่นคลัตช์บีบแผ่นคลัตช์นะครับโอลิงแข็งตัวทำให้ pressure แรงดันรั่วไหล บีบแผ่นคลัตช์ไม่ได้นะครับทำให้เกิดคลัตช์ลื่นคลัตช์ไหม้ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนโอลิงให้ทั้งหมดเลยนะครับชุด เปลี่ยนแผ่นคลัตช์เปลี่ยนโอลิงเกียร์นะครับนี่ก็แผ่นคลัตช์นะ มีหลายชุดนะแผ่นคลัตช์ เดี๋ยวเปลี่ยนให้หมดเลยนะ ชุดลูกสูบชุดโอลิงสปริงมีขาดไหม
มี
ไหนสปริง เนื่องจากแผ่นคลัตช์ห่างนะสปริงถูกกดดันมากเกินไป เกิดอาการล้าอาการหัก นะสปริงหัก เดี๋ยวมาดูที่ว่าจะมีอะไรไหมนะครับสปริงหักสอง สองท่อน สปริงดันกลับนะอันนี้เป็นสปริงดันดันลูกสูบ ลูกสูบคลัตช์นะฮะลูกสูบคลัตช์ดันกลับนะครับ เนื่องจากแผ่นคลัตช์ห่างทำให้ระยะการกดสปริงมากเกินทำให้สปริงทนแรงกดมากไม่ได้ฮะเป็นระยะเวลานานๆฮะเป็นระยะเวลานานๆเกิดอาการแข็ง เกิดอาการหัก วีระคาร์เซอร์วิส อีซูซุมิวเซเว่นครับเกียร์ออโต้รูป four wheel นะฮะ อาการวิ่งวิ่งไปแล้วก็หยุดวิ่งเองปลายคลัตช์ลื่นนะครับต้องดับเครื่องสตาร์ทใหม่ถึงวิ่งได้ วีระคาร์เซอร์วิสครับ โทรศัพท์ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า สองครับ อีซูซุมิวเซเว่นนะมากันเรื่อยๆสำหรับอีซูซุนะตระกูลอีซูซุ